ช่วงนี้เนี่ยมีประเด็นทางการเมืองอีกนิดนึงนะฮะเพราะว่าอย่างที่เห็นว่าคุณทักษิณเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ลงพื้นที่ช่วยพรรคเพื่อไทยหาเสียงนายกอบจเนี่ย
ใช่
นะครับมาหลายจังหวัดแล้วและมีคิวแน่นตลอดจนถึงสิ้นเดือนนี้อีกหลายจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นที่ตั้งคำถามเหมือนกันว่าหลายครั้งที่คุณทักษิณไปปราศัยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงการเมืองระดับชาตินโยบายรัฐบาลผลงานต่างๆและกำลังจะทำในอนาคตเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เน้นที่เวทีอบจ.สักเท่าไหร่ปรากฏล่าสุดมีความเห็นจากคนนี้มาอีกแล้วฮะคุณเทพไท
นโยบายโอ้ ค่ะ
เสนพงศ์นะครับอดีตสสประชาธิปัตย์โพสต์ Facebook ก็เลยอยากให้
แต่ว่าในข้อเท็จจริงคุณทักษิณไม่ได้ไปหาเสียง
กกต. จัดระเบียบทักษิณหน่อยใช้คำนี้ฮะบอกให้จัดระเบียบหน่อยเพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยดูแล้วไม่ได้มีเป้าหมายหลักในการหาเสียงให้กับผู้สมัครนายกอบจ.เท่าไหร่เพียงแต่ต้องการใช้เวทีดังกล่าวเวทีการเมืองท้องถิ่นขยายผลไปยังการเมืองระดับชาติมากกว่านะครับโดยคุณเทพไทออกมาพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับใน
ค่ะ
Facebook ว่าได้เห็นกำหนดการเดินสายปราศัยของคุณทักษิณที่จะลงพื้นที่ตลอดเดือนนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นอีสาน สิบแปดถึงยี่สิบ มกราคมนครพนมบึงกาฬหนองคายมหาสารคามปลายเดือนอีก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มกราคมไปศรีสะเกษไปหาเสียงต่อเนื่องซึ่งความเป็นจริงนายทักษิณไม่ได้มีเป้าหมายหลักในการหาเสียงให้ผู้สมัครนายกอบจ.แต่คุณเทพไทบอกดูแล้วต้องการใช้เวทีการเมืองท้องถิ่นขยายผลไปยังการเมืองระดับชาติมากกว่านะครับโดยคุณเทพไทบอกว่าการที่คุณทักษิณจะขึ้นปราศัยในประเด็นที่เกี่ยวกับการทำงานของรัฐบาลทั้งที่ตัวเองไม่ได้มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลแต่อย่างใดแต่กลับประกาศนโยบายและแผนงานที่จะทำของรัฐบาลหมดเลยจนอาจทำให้ประชาชนเข้าใจผิดในคะแนนนิยมของตัวผู้สมัครได้อันนี้ก็อาจจะสุ่มเสี่ยงผิดข้อกฎหมายเลือกตั้งนะครับและคุณเทพไทก็เลยบอกว่าได้ติดตามการปราศัยอย่างน้อยๆเนี่ยสามแห่งก่อนหน้านี้ก็คืออุดรธานีอุบลราชธานีแล้วก็เชียงรายปรากฏว่าคุณเทพไทบอกว่านับดูคุณทักษิณใช้เวลาหาเสียงให้กับผู้สมัครอบจ.เพียงแค่ห้านาที
ค่ะ อืม
ที่เหลือนอกจากนั้นปราศัยประเด็นการเมืองอื่นๆหมดเลยพาดพิงไปทุกภาคส่วนจนกลายเป็นประเด็นร้อนสื่อก็ต้องนำไปขยายผลแล้วผู้ที่ถูกพาดพิงเนี่ยเขาก็ต้องใช้สิทธิ์ในการตอบโต้มีการวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นที่คุณทักษิณหาเสียงกันอยู่หลายวันทำให้กระแสกลับกลายไปอยู่ในหน้าสื่อตลอดเวลาใช้คำว่านี่ถือเป็นการประสบความสำเร็จตามแผนการโฆษณาทางการเมืองของคุณทักษิณที่วางเอาไว้แล้วฮะ
แต่ว่าในข้อเท็จจริงคุณทักษิณไม่ได้ไปหาเสียง ให้กับผู้สมัคร นายกอบจ.พรรคเพื่อไทยเป็นหลัก เพียงแต่ว่าใช้ เวที การหาเสียงของนายกอบจ.พูดถึง ผลงานของรัฐบาลแนวทางหรือโครงการ ที่รัฐบาลจะทำ เป็นการขยายผล จากการเมืองท้องถิ่น โดยใช้เวทีท้องถิ่นขยายผลไปยังการเมืองระดับชาติ การที่คุณทักษิณนำเอาผลงานของรัฐบาลไปพูดไปประกาศ ทั้งที่คุณทักษิณไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับรัฐบาลเป็นบุคคลภายนอก แต่นำโครงการแผนงานของรัฐบาลไปพูดบนเวทีปราศัย หาเสียงให้กับนายกอบจ.ทำให้ประชาชนเข้าใจผิด ในข้อเท็จจริงซึ่งจะมีผลกระทบ มีส่วนได้เสียกับผู้สมัครนายกอบจ.คนอื่นๆ
คุณเทพไทก็เลยบอกดูแล้วสุ่มเสี่ยง
อืม
ที่จะผิดกฎหมายเลือกตั้งในฐานะที่บอกว่าตัวเองเป็นผู้ช่วยผู้หาเสียงแต่เหมือนกับว่าเนี่ยมันมันอาจจะมีบางส่วนบางท่อนที่ที่ล้ำไปใน
ค่ะ ไปพาดพิง
ข่ายที่ผิดกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นหรือไม่นะครับแล้วก่อนหน้านี้คุณอิทธิพรบุญประคองประธานกกตเองก็เพิ่งจะออกมาให้ความเห็น
อ๋อ วันที่ แปด ดิฉันจำได้เลย
อ่า บอกว่ามันก็ก้ำกึ่งนะสิ่งที่คุณทักษิณไปปราศัย
ค่ะ อืม
คุณเทพไทก็บอกก็เนี่ยขนาดท่านอิทธิพรประธานกกตยังพูดเองแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็เลยอยากให้กกตเนี่ยเร่งสรุปเสียว่าสิ่งที่คุณทักษิณปราศัยเนี่ย ฝ่าฝืนหรือผิดกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นหรือเปล่า
อืม
เพื่อจะเป็นประเด็นเรื่องข้อกฎหมายจะได้ไม่ต้องถกเถียงกันอีกต่อไปและอาจจะทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบในระหว่างผู้สมัครด้วยกันแล้วถ้ากกตยังปล่อยให้เป็นแบบนี้
ค่ะ
แล้วถ้ายังรอช้าจนไปสรุปหลังผ่านพ้นการเลือกตั้งไปแล้วเดี๋ยวมันจะช้าไป
อืม
เดี๋ยวพอเลือกตั้งเนี่ยเลือกตั้งผ่านไปแล้วจะกลายเป็นโมฆะวุ่นวายกันไปใหญ่ต้องไปเลือกตั้งใหม่อีกนะครับทำให้หลายคนเสียโอกาสเสียงบประมาณจึงอยากขอความชัดเจนของกกต
ค่ะ
ออกมาพูดเรื่องระเบียบกำชับนายทักษิณให้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดบอกว่ากล้าหน่อยอย่าเกรงกลัวอย่าเกรงใจคนทำผิดกฎหมายอีกเลยนี่ก็จี้ไปยัง
กกต.
กกต นะแต่กกตก็บอกก็ยังไม่มีคนร้องเนี่ยก่อนหน้านี้ท่านบอกใช่ไหม
ใช่ ท่านบอกว่า คือกกต.เองก็มีคณะทำงานที่เข้าไปสังเกตการณ์การหาเสียงทุกครั้งอยู่แล้ว แล้วจนถึงตอนนี้ท่านบอกว่ายังไม่พบความผิดอะไร
เออ
แต่เพียงว่ามันก็มันก็มีนิดนิดนึงที่อาจจะสุ่มเสี่ยงเหมือนกันสุ่มเสี่ยงนะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ผิด
เออ
แต่ท่านก็เชื่อว่าหลังจากนี้ก็ยังคงต้องจับตากันต่อ เพราะว่าการปราศัยมันก็น่าจะแบบดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ ก็เหมือนเหมือนให้ระวังอะแหละค่ะแต่ทางฝั่งเพื่อไทยอ่ะเขาก็ออกมาบอกเหมือนกันนะว่า
อืม เออ เออ
หลังจากกกต.ออกมาพูดแบบนี้แล้วเนี่ยเขาก็จะมีการปรับด้วยเหมือนกันนะ
เขาก็บอกกันนะเดี๋ยวเขาจะปรับใหม่
เขาบอกเขาจะปรับ เพราะฉะนั้นจับตาวันนี้ที่ลำปาง
จะปรับยังไง <laughs> คุณทักษิณจะปรับยังไงใช่ไหม
<laughs> น่าสนใจ
เออ
น่าสนใจ เพราะทางเพื่อไทยบอกแล้วว่า ก็ถามไปนะคะว่าเอ๊ะแล้วใครจะเป็นคนบอกคุณทักษิณล่ะ ใครจะคุยคุณทักษิณล่ะ เขาก็บอกว่าก็ก็น่าจะลูกสาวท่านแหละที่คุยกัน
เออ แล้วจะปรับได้จริงไหมใช่ไหมเออเพราะคุณทักษิณเวลาพูดเนี่ยบางทีมันแบบใช่ไหมฟีลลิ่งมันไป่เรื่อยๆนะ
ก็นั่นน่ะสิอ่ะ ใช ใช่
อ่า
แล้วยังอยู่ที่เหนือด้วยนะ
ครับ
ยังอู้กำเมืองอยู่ด้วย
ยังคำเมืองอยู่
ก็นั่นน่ะสิอ่ะเป็นที่น่าจับตานะคะ
ครับ